บริเวณวัด ต้นไม้ และร้านรวงที่เรียงเป็นแถว บดบังความสง่างามของปราสาทใหญ่ ที่ป้ายซึ่งติดอยู่ใกล้ๆ บอกว่าสร้างโดยการถ่ายแบบมาจากปราสาทเมืองพระนคร เมื่อปีคริสตศักราช 1631 หรือปีพุทธศักราช 2174 ทำให้ฉันซึ่งเพิ่งมาถึงที่แห่งนี้เป็นครั้งแรก
โอ้ใหญ่โตเหมือนกัน
ต้องร้องโอ้โห เพราะไม่คาดคิดว่าปราสาทโบราณที่เหลืออยู่จะคงสภาพได้เป็นหลังและสง่างามเช่นนี้ เพราะข่าวการพบรอยพระพุทธบาทแขวงเมืองสระบุรี ตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ทำให้พระมหากษัตริย์แทบทุกพระองค์ ทรงถือเป็นพระราชกรณียกิจที่จำเป็น และสำคัญในการเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาท โดยเสด็จทางเรือจากท่าเทียบเรือพระราชวังหลวง หรือท่าวาสุกรีไปตามแม่น้ำป่าสักจนถึงท่าเจ้าสนุก จากนั้นเสด็จต่อโดยขบวนช้างเพื่อไปยังรอยพระพุทธบาท เดิมขบวนเรือเสด็จจะหยุดพักผ่อนและเสวยกระยาหารกลางวันตรงบริเวณลำน้ำป่าสัก ตัดกับแม่น้ำลพบุรี ซึ่งอยู่บริเวณวัดใหม่ประชุมพล จากนั้นจึงเคลื่อนขบวนต่อไปพักผ่อนยังท่าเจ้าสนุก แล้ววันรุ่งขึ้นจึงเคลื่อนขบวนต่อไปทางบก แต่ในสมัยพระเจ้าปราสาททองให้เลื่อนการหยุดเดินทางช่วงแรกที่บริเวณริมน้ำใกล้วัดเทพจันทร์ ห่างจากวัดใหม่ประชุมพลเล็กน้อย
ของแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสักค่ะ สมัยก่อนนะคะ เรือก็จะไปจอดตรงวัดใหม่ประชุมพลค่ะ ก่อนที่สมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะ จะทรงย้ายมาจอดที่ตรงท่าเรือวัดเทพจันทร์ทางฝั่งโน้นค่ะ
จนปีคริสตศักราช 1631 โปรดให้ช่างไปถ่ายแบบปราสาทเมืองพระนครในเขมร มาสร้างขึ้นไว้ที่พื้นที่แห่งนี้ แล้วให้ชื่อว่าพระนครหลวง ตามชื่อที่ไปถ่ายแบบมา ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่า ปราสาทที่ไปเลียนแบบมานั้นอาจเป็นปราสาทนครวัด สาเหตุเนื่องจากพระเจ้าปราสาททองทรงนิยมสถาปัตยกรรมแบบเขมร ดังจะเห็นได้จากวัดและปราสาทหลายหลังที่สร้างในสมัยของพระองค์ เช่นวัดชัยวัฒนาราม พระปรางวัดมหาธาตุ ปราสาทเป็นอาคารก่ออิฐสี่เหลี่ยมซ้อนกัน3ชั้น มีพระปรางอยู่ตรงหัวมุมทุกมุม มีทางเดินระเบียงคด ซึ่งเชื่อมถึงกัน ก่อผนังด้านนอกตัน แต่ด้านในทำเป็นช่องหน้าต่างปลอมแบบเสาลูกมะหวด คล้ายศิลปะที่นิยมทำกันในเขมร หลังคาทรงจั่ว มุงกระเบื้องดินเผาแบบลอนโค้ง ภายในมีระเบียงฐานชุกชี ประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งหันพระพักตร์สู่องค์ปางประธานทุกด้านทุกชั้น มีประตูทางขึ้นปราสาทรวมทั้งสิ้น 30 ประตู มีหลักฐานหลายประการ เช่นการฉาบปูนที่ผนังปรางค์และระเบียง เป็นเพียงการรองพื้นบางๆ ยังไม่ได้มีการตกแต่งใดๆ จึงเชื่อกันว่าปราสาทนี้สร้างยังไม่เสร็จ ส่วนตัวปรางค์องค์กลางนั้นก็น่าจะยังไม่ได้ก่อขึ้น และก็ไม่ปรากฏร่องรอยการแต่งเติมเสริมต่อใดๆ จนสิ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา
ระหว่างทางก็จะมีฐานชุกชีค่ะ อยู่ตามทางตลอดยาวแนว เมื่อก่อนก็น่าจะมีองค์พระนะคะ นั่งเรียงรายกันตามนี้ค่ะ แล้วก็หันหน้าเข้าไปที่ตรงองค์หลัก ปางองค์หลักตรงนั้นนะคะ แต่ปัจจุบันแต่ก็เชื่อกันว่าปางองค์หลักนั้นน่าจะยังไม่ได้สร้างหรือสร้างไม่เสร็จนะคะ
จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช 1809 นายปิ่นหรือตาปะขาวปิ่น ได้สร้างพระพุทธบาทสี่รอย และอุโบสถเพิ่มเติมขึ้นบริเวณลานชั้นบน พร้อมทั้งขอยกสถานที่นี้ให้เป็นวัด ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าวัดนคร การบูชาพระบาทสี่รอย เป็นคตินิยมของชาวพุทธฝ่ายมหายาน ซึ่งแพร่หลายในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรพุกาม เพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ล่วงมาแล้วสี่พระองค์ คือพระกกุสันโธ พระโกนาคม พระกัสสปะ และพระสมณโคดม ซึ่งว่ากันว่าตาปะขาวปิ่นคงไปได้แบบอย่างพระบาทสี่รอยนี้มาจากครั้งไปเมืองพม่า ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยพระปลัดปื้ม วัดจักรวรรดิราชาวาส ได้ขออนุญาตกระทรวงธรรมการรื้ออุโบสถเดิมแล้วสร้างใหม่เป็นมณฑปจตุรมุข เปลี่ยนพระปรางค์เป็นทรงมณฑป ซ่อมแซมสิ่งชำรุดอีกหลายอย่าง โดยมุ่งการใช้สอยขณะนั้นเป็นหลัก ไม่ได้คำนึงถึงแบบแปลนผังเดิม ผลที่ปรากฏจึงเป็นภาพความขัดแย้งระหว่างของเก่าและของใหม่ ที่มองเห็นอยู่ตั้งแต่รูปแบบราวบันไดไปจนถึงส่วนยอด หากนึกภาพในอดีต เมื่อขบวนเสด็จของพระเจ้าปราสาททองมาถึง เส้นทางเดินที่ทอดไปยังปราสาทจากริมแม่น้ำป่าสัก น่าจะมีความสวยงาม สง่างามไม่ต่างจากปราสาทนครวัด น่าเสียดายที่ปัจจุบัน เส้นทางสู่ปราสาทถูกบดบังด้วยความเจริญ ถนนหนทาง โรงสีข้าว และที่ทำกิจต่างๆของวัด ที่ชาวบ้านเข้ามาทำบุญ แต่ที่น่าเสียดายยิ่งกว่าก็คือ ตัวปราสาทแห่งนี้ได้ถูกทอดทิ้งเสมอมาตั้งแต่สิ้นยุคของพระเจ้าปราสาททอง แม้ต่อมาจะได้รับการบำรุงปรับเปลี่ยนเป็นวัด เพื่อให้ชาวบ้านเข้ามากราบบูชาพระพุทธบาทสี่รอย ปราสาทนี้ก็ยังเป็นที่รู้จักกันน้อยเหลือเกิน ทั้งที่มีความสมบูรณ์มากกว่าซากปรักหักพังในกรุงเก่า ถ้าหากมีเวลามาถึงอยุธยาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมปราสาทนครหลวงกันนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ